โอเค เดินทางครับ ครับ ออกเดินทาง CHANGOK Tour โอ๊ยโทษครับ ไปครับ วันนี้แอดมินมาประชุมนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเดินทางกัน ก็ประมาณนั้นครับ
Le Royal,
ครับ
yeah, Raffles Hotel, yeah.
อ๋อ
Raffles Le Royal. This with
four
model old French
four อ๋อ
architect, yeah,
ครับ
building, yeah.
เซอร์ อ๋อ
Yeah. French architect building, yeah. Very old hotel.
อ๋อ
Around,
five star
yeah, five star,
อ๋อโอ
yeah, five star and long year, yeah.
เค อ๋อโอเค
Until French colony in Cambodia from now, this building still have
10 year
no,
มอ โอ้
150,
โอ้
yeah, 100 years old,
ร้อย
yeah.
ร้อยกว่าปี
Yeah.
โอเค สุดยอด
Very old building, but now they still repaint, yeah, reconstruct, yeah.
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
Bye bye. Yeah.
อ่า
This is Ministry
อ๋อ
Telecom, yes, and a post, yeah.
โอเค เป็นเกี่ยวกับ อะไรนะกระทรวง โทรคมนาคมอ่ะถ้าบ้านเราอะไร TOT เหมือน TOT บ้านเราอ่ะ มันดูสัญลักษณ์เหมือนไฟฟ้า
Oh, Municipal of Phnom Penh.
พนมโอเค
Municipal of Phnom Penh. That's right.
อ๋อ ยูนิค
Municipal of Phnom Penh. Yeah.
โอเค มีไกด์จำเป็นฮะ <laughs>
<laughs>
โมนีวงศ์
Bodiwat.
โมริวาต
Bodiwat.
โอเค โอเค ออกเสียงผิดขออภัยนะครับ นี่ชื่อถนน
Yeah.
<laughs>
มหาวิทย
อ่า
มหาวิทยมณีวงศ์
โอเค ครับ มณีวงศ์นะ อันนี้
อ่ามหาวิทยมณีวงศ์
มหาวิทยมณีวงศ์
Yeah.
โอเค ต้นสายมหาวิทยปลายสายมณีวงศ์ <laughs>
<laughs>
ก็เหมือนกับอธิบดีประมาณนี้แหละครับ เป็นเขาเรียกผู้บริหาร ของ TOT กัมพูชา อันนี้ก็เหมือนสภาทนายความครับ ทางต่อครับ
วัฒน Capital
อ๋อคาปิตอน
วัฒนะ Capital.
อ่า โอ้นี่ฮะคาปิตอนนะฮะ เป็นสถาบันกัน
Tanaria Capital or Tanaria Business Center.
ครับ ก็ส่วนใหญ่สถาบันการเงิน ที่ให้กู้เนี่ยก็จะดูตึกใหญ่หน่อย พี่ต้น อันนี้ก็จะวิ่งทะลุได้กันมันเป็นบล็อกบล็อก อ๋อ
Top of land.
อ๋อ
This have many business center.
ครับอ๋อ center โอเค
Business center. Yeah, business center.
อ๋อเป็นถนนแบบ center ใหญ่
Yeah.
เรียกเป็นถนนหลักของกัมพูชานะครับ
Yeah. This is the middle of a city. Yeah, Money yeah, middle of
City โอเค มณีวงศ์
money.
ถนนมณีวงศ์คือถนนหลักของกัมพูชานะครับ รถกระบะ ส่วนใหญ่จะเป็นฟอร์ดลองนิดหน่อยนะฮะสัก 10% ก็จะเป็นรีโวมีเห็นอยู่2ยี่ห้อเนี่ยที่เป็นกระบะก็ถ้าจะแพงครับเพราะคนใช้กระบะน้อยมาก มอเตอร์ไซค์ก็จะเป็น Honda นะครับทั้งหมดนะครับ อยู่บนถนนสายหลักนะครับถนนมณีวงศ์ นะฮะเป็นถนนเมนของกัมพูชานะครับ ล้อ ตัวจี๊ด ครับก็ วิ่งขวานะครับที่นี่ เราตรงไปเรื่อยๆนะครับวิ่งถนนเส้นหลักอยู่นะครับ ถนนมณีวงศ์ อ๋อนี่เมอร์เซเดสนะครับเห็นอย่างนี้เมอร์เซเดสนะเอ้ย เอามากลายเป็นรถส่งของ แล้วก็ ถ้าเป็นไฮบริดหลักๆเลยที่นี่คือพีอุสนะครับพีอุสเยอะมาก นะฮะที่เป็นไฮบริดที่เหลือยังไม่เห็นเลยพวกคาเยนก็น่าจะตรงแถบบ่อนนะครับต่างจังหวัดไปนู่นนะประมาณนี้ครับก็เป็นป้ายนะครับสีน้ำเงินแบบนี้นะก็จะเป็นของเอกชนนะครับถ้าเป็นสีเขียวก็ส่วนราชการประมาณนี้ครับ สาวกัมพูชาสวยนะฮะ ขาวขับมอไซค์แอดยิ้มให้ในยิ้มตามไปแถวนะ เพราะเรากล้ายิ้ม <laughs> เขาก็ต้องยิ้มตอบครับ นี่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเส้นเมนหลักนะครับของกัมพูชา ถนนมณีวงศ์ แล้วไปสุดสายที่ไหนสักที่แอดลืมอีกแล้ว นะครับมันจะลักษณะมันจะเป็นบล็อกเป็นบล็อกครับ อารมณ์ฝรั่งเศสนะครับ จัดการวางผังเมืองให้นะก็จะเป็นบล็อกประมาณ ครับ เห็นรถ300เงี้ยช่วงล่างอย่างดีนะฮะนุ่มเลยนะ หวานเจี๊ยบครับ นี่ครับ น้ำมันเขา 100% นะครับไม่มีหรอกไอ้ B6 B7 B อะไรไม่มีฮะ100ก็เป็นลักษณะของโรงแรมทั่วไป 2-3 ดาวนะครับประมาณนี้ก็จะเห็น หลายเวอร์ชัน อันนี้เป็นถนนเส้นหลักนะครับท่านผู้ชมผ่านย่านแบงค์ละย่านแคปิตอลละนะฮะ โซนโรงแรมหรูๆโรงแรม แบบเก่าแก่ก็จะเป็นโซนที่แอดมินพักนะครับแต่ของแอดมินแค่4ดาวนะครับไม่ได้ถึงขนาด5ดาว ถามว่าที่นี่เวลาเขาลงเขาเลี้ยวไฟเลี้ยวมีไหมไม่มีเหมือนกันนะฮะ <laughs> ประมาณนี้ครับ ดูนะครับรถเขาเนื่องจากกำแพงภาษีไม่มีกระบะก็เป็นแรปเตอร์เป็นเลนโรเวอร์เป็นVX นะครับรถใหญ่ไปเลยโอ้เห็นแล้วอิจฉานะ V8 V6 กันเป็นแถว ประมาณนี้ เนี่ยก็เป็นรถเก๋งนะ ซีดานนี่หายากก็เป็น5ประตูนะ ส่วนใหญ่จะเป็น5ประตูแบบนี้เลยนะหาซีดานยากมาก แต่ซีดานก็เป็นรถใหญ่ไปเลย รถเก๋งส่วนใหญ่จะเป็น Prius ซะส่วนใหญ่ ประมาณนี้ แต่ละบล็อกแต่ละบล็อกก็จะห่างกันประมาณกิโลนึง นี่ก็เป็นโซนย่านแบงก์ย่านธุรกิจกับ แคปิตอล A B A แบงก์ประมาณนี้ฮะ ตู้ ATM หายากเหมือนกันนะฮะ สตาร์บัคครับสตาร์บัค ไปกันต่อ เนี่ย City Tour บรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงพนมเปญนะครับ ประมาณนี้ครับ ไม่มีรถใหญ่วิ่งนะครับรถ10ล้อรถ6ล้อไม่มีครับส่วนใหญ่ในเขตเมืองนี้เป็นรถเก๋งรถอะไรหมดเลยก็ทำให้พื้นถนนนะก็จะโอเคอยู่นะฮะ คาวเทค ประมาณนี้ประมาณนี้ ครับ จะถ่ายป้าย ราคาน้ำมัน เดาๆตอนนี้นะครับเรทก็เอาง่ายๆ1,000 เรียว10 บาท หรือ1,000 เรียว ถ้าดูเรทวันนี้แบบสดๆที่นั่งคิดกับที่ฟอนต์นะครับก็ประมาณ8 บาท แต่ถ้าเอาแบบง่ายๆเลย10 บาท จะได้ลงตัวนะฮะ
Lucky supermarket. Yeah.
อ๋อซูเปอร์มาร์เก็ต อ๋อเนี่ยห้างครับห้างครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ แบงค์
You don't have to stop for
นี่ห้างครับ ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า โซนห้างสรรพสินค้าครับ ก็ยังไม่ถือว่ามีห้างใหญ่ ครับ ทั่วไปก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ อารมณ์โฮจิมินห์ได้เลยครับ มีแบบมีบีบแกไล่เหมือนกันฮะไม่ต้องห่วงฮะ ประมาณนี้ รถหรูๆคนจีนเยอะเหมือนกันนะครับ ในห้างทั้งหลาย CIMB Bank นี่ ฮะ เด็กบีบแต่ไล่ตลอด มานี่นะ DY อยู่ที่ย่านห้างสรรพสินค้าย่านแบงค์ครับ แบงค์เขาจะไม่มีสาขาเล็กๆย่อยๆแบบเขานะครับแบงค์ก็คือถ้าใหญ่ก็ใหญ่ไปเลยอันนี้ห้างครับ รอยัลกรุ๊ป กับในพนมเปญมีคาสิโนนะครับติดระดับโลกด้วยนะ ท่านผู้ชมคันหน้านี่สวยจัง เราต้องระดับเรานะครับเราต้องดู รถลุยเท่านั้นฮะ <laughs> ประมาณนี้ครับ เอา
Constitution.
Constitution
Yeah.
อ๋อรัฐธรรมนูญ
Yeah. This is independent, yeah.
Constitution
Independent monument.
อันนี้ครับรัฐธรรมนูญสร้างไว้ตรงนี้เลยนะ โอเค this
Independent monument.
อ๋อ รัฐสภา Parliament วงกลมวงรีนี่มีเยอะครับ นี่สวนสาธารณะหรือเปล่า ถ้าบ้านเราก็ศาลหลักเมืองที่นี่ไม่รู้เรียกอะไร อ๋อ
Yeah, King Status.
อ๋อ
King Status Sihanouk.
สีหนุ
Yeah,
โอเคอ๋อ principal ประธานาธิบดีหรือรัฐมนตรีหรือว่า
For the independence of Cambodia.
อ๋อโอเค Independent of Cambodia
Yeah.
ครับ สำเนียงผิดพลาดไปขออภัยนะครับเรา เน้นการสื่อสาร <laughs> เราเน้นมั่วครับ ครับชื่อ Independent Park งาน โอ้กว้างใหญ่ประมาณสนามหลวงเลย ยาวเลยครับ Independent Park สวนอิสระสวนอิสรภาพ สาวเยอะมากครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มีอาหาร กิน นะครับ บางที่บางจุดก็พูดภาษาไทยได้ บางที่บางจุดก็พูดไม่ได้นะครับ
Restaurant on the street.
อ๋อ นี่ร้านคนขับแนะนำครับ ร้านดัง โอ้ นี่ตรงใครมาเขาเรียกกันนะ สวนอิสรภาพ
Independent Park
Independent Park มาร้านนี้นะ ประมาณมันจะสังเกตว่าสีแดง <laughs> สีฟ้า แล้วก็เนี่ยร้านอร่อย <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าร้านอะไรอ่านภาษาไม่ออก มาโดนกันได้ครับ นี่ร้านอร่อย คนขับบอกว่าร้านนี้นะฮะ Independent Park นะครับ ใหญ่มาก อยู่ในพนมเปญเลยนะ
ไงคะดำรงจะเข้าไปเล่นสัก สองตาไหมคะ
No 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 ไม่ครับ บอกถ้าไปคาสิโนนะครูทัน ซื้อลอตเตอรี่ดีกว่า <laughs> ก็
จะได้เป็นเหมือนเจ๊อ้อยนะ
ครับเราแบบการลงทุนแบบไม่มีความรู้เขาเรียก
เดี๋ยวเผื่อฟลุกแบบเจ๊อ้อยขึ้นมาแบบ PR เลยนะ
อะไร อ๋อ <laughs> การลงทุนแบบไม่มีความรู้เขาเรียกว่าการพนันไงการลงทุนแบบมีความรู้เขาเรียกอะไรหุ้นเหรอ
เป็นคุณ
<laughs> โอเคนะครับ เราออกจาก Independent Park มาแล้วนะครับ ที่นี่เขาก็บีบแตรกันลั่นเหมือนกันนะครับ ไม่ได้บีบใส่เรานะ แต่เราก็ตกใจ เราเป็นคนขวัญอ่อน เพราะไม่ใช่บ้านเมืองเรา โอ้ถนนเส้นนี้ใหญ่จังเลย เตอร์ Ranger ไม่ใช่ Raptor นะครับ Ranger เฉยๆ สาวๆ ขับสกูปปี้ไอ
You see Naga World.
อ๋อ นี่ครับ คาสิโน
Yeah.
อ๋อ
Naga World too.
คาสิโน World 2 Naga World 2 โอเค This temple
Yeah. This is Buddhist institute. This is a Ministry of Culture and Religion.
อ๋อ yes the park
Ministry of Culture and Religion.
อ๋อ
And this is National Assembly.
อ๋อ
National Assembly.
ครับ National Assembly เรามาเมื่อเช้าวันก่อนครับ รัฐสภา เพราะเรามาเราก็ไม่ได้สังเกตว่า
ใช่ใช่เราไม่เห็นข้างนอก
<laughs> ข้างนอก เพราะเราอยู่บนรถแบบรถใหญ่ นี่ครับ National Assembly ศูนย์การปกครองเลย นี่เดอะพาร์คใหญ่มากอยู่ข้างหลัง ศูนย์การค้า โอ้ โซนนี้ วัดคาสิโน รัฐสภา ทำเนียบรัฐบาลอยู่ด้วยกันเลย <laughs> แล้วก็ช้อปปิ้ง
Australian
อ่า
opposite
ออสลา Embassy
Center.
อ๋อ China Super Center
The
อ่า
big hotel.
โอเค อ๋อมีโรงแรมด้วยนะครับ โรงแรมขนาดใหญ่ อันนี้เป็นสินค้าจีนหรือว่าเป็นตลาดจีน
Chinatown.
ไชน่าทาวน์ in พนมเปญพนมเปญนะครับ ทาวน์พนมเปญอากาศเย็นสบายประมาณ 25 องศา 26 องศานะครับ คนที่ขี้หนาวก็หนาวเลยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงแบบไอ้นี่หน่อยหนาวหน่อย driver
No, in Cambodia now, okay.
อ๋อโอเค โอเค ไม่มีด่านเช็คแอลกอฮอล์ <laughs> โอเค โอเค โอเคโหไทยแลนด์
A lot.
โอ้
In Cambodia, no.
โอเค โอเค thank you
Yeah.
กัมพูชาไม่มีด่านเช็คแอลกอฮอล์นะครับ สอบถามให้แล้ว <laughs> โอ้ไชน่าทาวน์โอเคหวานเจี๊ยบ ไม่ต้องหวังสำเนียงเป๊ะๆจากแอดนะครับ เอาสื่อสาร
Chinese, <laughs> Chinese restaurant,
อ๋อไชน่าทาวน์
Chinatown restaurant.
ครับ พูดง่ายๆ คือไม่มีด่านเช็คแอลกอฮอล์ไม่มีด่านตำรวจ เกิดอุบัติเหตุครั้งลืม <laughs> อ๋อไชน่าทาวน์ ยังไม่เท่าเยาวราชนะครับ แต่ว่าก็ดูตึกราบ้านช่องใหญ่โตมาก โอ้เดอะพาร์คเดอะพาร์คนี่ก็สูงสูง เดี๋ยวไชน่าทาวน์ ไม่รู้จะให้ท่านโฟกัสตรงไหนนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆ พี่เขาก็พาทัวร์หมด ถนนมันเป็นบล็อกๆนะครับ หลงไปยังไงก็จะวนเป็นเขาวงกตแหละ นะฮะ คนจีนเยอะมากนะถ้าท่านขึ้นบินมาพนมเปญนะครับ ในนั้นครึ่งหนึ่งต้องมีคนจีนละ แล้วก็ไดไฟที่แอดบินมานี่เกินครึ่งนะครับ คนจีน นอกจากทริปกลุ่มที่มาประชุมกับทีมผู้ใหญ่นะครับตอนนี้แอดมากับท่านสสนะครับ ไชน่าทาวน์
Angkara
โอเค
Friday
โอ้ลักษณะส่วนสถานที่ราชการเขาจะสร้างคล้ายๆวัดเนาะ
That
อันนี้คือ Parliament เมื่อกี้ใช่ไหม
อ่า
Ministry
policy ด้านหลังมั้งครับ
Ministry of Foreign Affairs.
อ๋อ Foreign Affairs
อ๋อ อ่าโอเค
กระทรวงการต่างประเทศ
Yeah, ក្រសួងការបរទេស
สวย กระทรวงการต่างประเทศ
Yeah, ការបរទេស Yeah.
ลองพูดสิ
ការបរ
กระทรวงการต่างประเทศ
Yeah, ការបរទេស Yeah.
แอ <laughs> โอเค
Yeah.
โอ้สวยสวย
มารีนมี
<laughs> ก็ติดกับคาสิโนเลย <laughs> โอเค โอ้นี่ไชน่าทาวน์เนาะ ไชน่าทาวน์นี่มีคาสิโนเยอะด้วยนะครับ แล้วก็มี สถานที่ราชการสำคัญตึกสูง เยอะใหญ่ โตรถหรูจะจอดอยู่แถวนี้ครับ ประมาณนี้ อ๋อ เราจะมาทะลุเส้นเมื่อสักครู่อันนี้ก็แสงสี
Telling bar.
นี่ครับนากาวาเวอร์อันนี้อันหนึ่งนะมันมีหลายสาขา เสียงวิวอก็จะคล้ายๆบ้านเรานะครับ
อ๋อเพราะว่าจริงๆแล้วมากัมพูชาคนก็มาเข้าคาสิโนอยู่นะ
จะคึกคืนหน่อยเพราะว่าคนก็มามีคาสิโนหลายแห่ง แล้วคาสิโนคลาสแบบ world class คือแบบใหญ่อ่ะ
Naga Park.
อ๋อนากาพักก็คือเป็นสวนสาธารณะของคาสิโนข้างหน้าเนี่ย
Naga Park.
อารมณ์คาสิโนก็จะสีสันฉูดฉาดเนาะ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นากาเวิลด์
Yeah.
yeah โอเค โอ้หลายตึกเลย ชอบแนวไหนก็ไปแนวนั้นครับ นี่ฮะ ถ้ามีแสงยุบยับยุบยับนี่คือคาสิโน คาสิโนครับ เราหลุดจากถนน ไชน่าทาวน์ละเราก็มาถนนคาสิโนจะไฟวุบวับวุบวับ นี่ จักรยาน ตรงนั้น มีตลาดนัด นะ ง่ายสุดก็ติดต่อนะหน้าโรงแรม นี่ครับจนวิ่งจนงงแล้วนะครับ ท่านก็สังเกตเอาว่ามันเป็นบล็อกๆแหละ แล้วก็อยากไปเส้นไหนโซนไหนก็บอกคนขับได้นะครับ ต่อรองเอาเป็นง่ายเอา10 US ดอลลาร์เป็นบรรทัดฐานละกัน10 US ดอลลาร์นี่คือวิ่งรอบเมืองเลย ที่เหลือท่านก็ลดหลั่นกันไปนะครับ เพราะว่ามันมีตั้งแต่1เหรียญหรือ1ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับ เริ่มที่1นะครับ แล้วที่เหลือก็คุยกันไป แล้วให้ทิปผมให้1เหรียญนี่เขาก็ยิ้มแล้วนะครับ โรงแรมเก่าแก่นะครับ It's Hospital อ๋อ ร้านนวดอะไร นะครับ งั้นผ่านประเด็นนี้ บ้านเมืองเขาก็สว่างไสวดีนะครับ ก็กะมา วันนี้ประชุมทั้งจนเย็นกะจะมากลางวันแต่กลางเย็นๆนี่แหละครับดีแล้ว อากาศดีมาก นี่ครับรถตู้เขาถ้าหลุด ไม่เอาผาดก็เป็นแบบ รถเบนซ์รถแบบใหญ่ๆเลยนะครับไม่มี คอมมูตรงมอเตอร์อะไรไม่มีนะครับ นั่นสวนสาธารณะค่อนข้างเยอะนะ อันนี้แม่น้ำ
ครับ Mekong River.
อ๋อโอเคครับ สวนสาธารณะเยอะมากครับ
In front of Royal Palace. Royal Palace.
Royal Palace Royal Palace
ព្រះបរមរាជវាំង
พระบรมมหาราชวัง ครับ Royal Palace นี่นะครับพระบรมมหาราชวัง โอ้คนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับเราไม่ลงเดินนะครับเราเน้น <laughs> ชะโงกครับ <laughs> This car police อ๋อ
Garden, Police Garden.
อ๋อโอเค driver police รถตำรวจนะครับ เป็นรถ6ล้อ โอเคแสดงว่าการจราจรมันติดขัดรถจอดเยอะตำรวจมาไล่ครับ ดูรถตำรวจเป็นรถ6ล้อนะ ผมยอมนะครับถ้ามาขับเนี่ยโอ้ แม่นนี่ครับรถตำรวจนะนี่ เอาง่ายๆไล่จับโจรไม่ทันแน่นอนอันนี้ครับ Royal Prince คือพระบรมมหาราชวังนะฮะกรุงพนมเปญโอ้วิวไฟสวย เมื่อคืนผมมาเดินเล่นถนนนี้แล้วนะครับ ก็เดินเดินอึดมาก นี่คาเฟ่อเมซอนมีนะฮะ เวิลด์แบงก์ไง ร้านกาแฟนะ แนวนี้ นะครับ แต่ถ้าพูดถึงร้านกาแฟบ้านเราแต่งสวยกว่า แต่ก็จะมีแนวให้คนมานั่งเยอะ มีเซเว่นนะเซเว่น <laughs> นี่มีที่นี่ไหมโอ้แน่นมาก เต็มไปด้วยชาวยุโรป พี่คนขับก็น่ารักมากครับ ท่าน เดินทางก็เน้นไปที่ถ้ารอบเมืองอะครับ10 ดอลลาร์ US ท่านก็ที่เหลือถ้าเป็น โปรเจกต์หรือเป็นเส้นเป็นอะไรไปเป็นเป้าหมายก็จะถูกลงนะฮะ ว่าจะชอบที่ไหน ตอนแรกกะจะพามานั่งกินกับท่านที่นี่นะฮะแต่เราไม่แน่ใจคาโรงแรมนะครับ safe <laughs> อิ่มแน่ๆ ครับ ไปได้เรื่อยๆครับ ถามว่ามีฝ่าไฟแดงไหมครับ มีเหมือนกันบ้านเราเนี่ยแหละครับ <laughs> ทะเลสาบ เราผมก็นึกว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> อารมณ์เดียวกันเลยเย็นนะฮะเพราะมันใกล้แม่น้ำ สวนสาธารณะ นะครับ
ระวังคนตก
เสียว ประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่กล้ายื่นมือถือออกไปไกลมากนะฮะ คนพี่คนขับบอกว่าเอามือถือเข้ามาข้างในหน่อย นี่นะครับ แท็กซี่หลักก็คือเป็นรถกระป๋อนะครับ รถสามล้อ ท่านอย่าหวังใช้ความเร็ว แถบกรุงเทพแถบอะไรไม่ได้นะฮะมันไปประมาณนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศริมทะเลสาบคนก็เยอะนะครับเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจ this
Pub Street.
อ๋อ ผับ
Pub Street.
อ๋อนี่ผับ นี่นะครับ เราเน้น
The Aquarium.
เล่นพอดีว่าตะกี้เป็น ที่ท่องเที่ยวแล้วก็บาร์แล้วก็ การแต่งเนื้อแต่งตัวเป็น private นะครับ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกท่านดู นะครับ ก็ให้ดูถนนหนทางดูอะไรไป เอาเป็นว่ามันจะมีอยู่สองเส้นติดกันนะครับ ถ้าบอกคนขับก็บอกว่าบาร์ road bar เพียบ
Tourist boat.
อ๋อ
Tourist boat.
อ๋อ ประมาณนี้ฮะ
Tourist boat.
Police boat อ๋อ รถบาร์ก็จะมีอยู่สองโซน ก็คือคืนก็เอาเรื่องนะตุ้มตุ้ม
Bye Mark.
Night market night market ก็จะอยู่ตรงข้ามกับทะเลสาบ
ลงไปใน market
พนมเปญ market
Night market.
อ๋อ night market โอเค night market หรือพนมเปญ market นี่นะฮะ โอเค มาเที่ยวกันได้ครับ ก็ใหญ่พอควร มีผับข้างในมีเธค ที่ท่องเที่ยวแนวอย่างว่าแหล่งเลย เจริญ มีไฟเลี้ยว เดินทางต่อพี่ก็พาไปล็อกแรกหมดเห็นหมดทุกโซนเลยฮะ สุดยอดจริง
ฉะนั้นเขาใช้คำว่า positive
โพสไปรษณีย์น่ะ
Yeah.
post
โอ้
โพสไทยแลนด์ไปรษณีย์ไทย <laughs>
ไปรษณีย์ไทยเดี๋ยวกัมพูชา Post Office.
this post office
Yeah.
yeah โอเคมีสตาร์บัคด้วย
Yeah.
ไปรษณีย์ พนมเปญ post of อ๋อ
Roundabout.
สวนสาธารณะใหญ่มากนะ ใช่พี่เป็นสวนสาธารณะด้วยถ้าเข้าไปก็ต้อง เดินครับ ใครมีความสามารถหรือใช้มอไซค์ครับดูเลยครับทางตัด เราขึ้นสะพาน
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย